終わらせる。魔貫光殺砲。すべて僕が守ってみせる。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragonball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ครับเรามีอยู่การรีวิวตัวละครจากGT Goku และ Vegeta Hack Sweet Super Saiyan 4กันนี้แหละนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมว่าผมจะเอาทีมไม่ใช่สิเอา Goku Saiyan 4กับ Vegeta Saiyan 4เนี่ยไปเล่นในทีมของ Vegeta Family นะครับผมวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะว่าทีม Vegeta Family กับ Goku และ Vegeta Tag Switch ตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องไปรอดูกันนะครับผมก็สำหรับการรีวิวโกคูและเบจิต้าไซยา4เนี่ยผมก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะก็ วันนี้ก็จะมารีวิวแค่ทีมให้ดูกันนะครับผมทีมที่จะไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทีมของ Vegeta Family นะใครจะเอาไปเล่นตามก็เอาไปเล่นได้นะครับผม equip ก็เหมือนเดิมเลย แต่จะใส่ของเบจิต้าเป็นอันนี้นะครับผมเบจิต้าสีแดงเนี่ยก็จะใส่เป็น equip ที่มาจากไซยานซาก้านะครับผมช่องแรกเนี่ยก็จะบวกการโจมตีการ์ด blast เข้าไป 18% นะครับช่อง2เนี่ยก็จะมีพื้นฐาน ในการที่เราจะมีอัตรา Recovery คิที่เร็วขึ้นนะครับบวก 7% แล้วก็มีพื้นฐานพลังชีวิตบวก 7% ช่องที่ 3 ช่องสุดท้ายเนี่ยจะบวก 23% ให้กับการทำความเสียหายของการ์ดหมัดนะครับผม equip ถัดมาครับผมที่ใส่ให้กับเบจิต้าสีแดงนะก็จะเป็น Frieza Force นะครับผมที่จะใส่ได้นะครับผมแล้วก็เป็นพื้นฐานการโจมตีการ์ดหมัดบวก 13% พื้นฐานการป้องกันการ์ดหมัดบวก 14% แล้วก็มี base มีพื้นฐานการติด critical บวก 13% นะครับผม และ equip สุดท้ายใส่ได้กับ Powerful Opponent นะครับผม แล้วก็ช่องแรกเนี่ยจะทำความเสียหายการ์ดฟ้าแรงขึ้นบวก 9% นะครับแล้วก็ช่องที่2เนี่ยจะทำความเสียหายของการ์ดหมัดแรงขึ้นบวก 21% นะครับผมแล้วก็บวก 8% ในการทำความเสียหายใส่แท็กไซย่าเป็นเวลา 60 วินาทีนะครับผม ก็สำหรับโกคู อะไรนะโกคูเบจิต้าไซย่า4ตัวนี้เนี่ยผมจะยัดเข้าไปในเบแฟมนะก็ไม่รู้สิก็เดี๋ยวต้องไปลองดูกันนะครับผมก็ ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าใน PVP Rating Match ครับทุกคนลุย มาครับทุกคนเกมแรกเราก็จะเจอกับโรเซ่ที่อยู่ในทีมฟิวเจอร์สวยงามครับผมเราได้ combo มาแบบนี้แล้วนะเราก็ combo ต่อโรเซ่มาเราไม่สนใจครับผมเพราะว่าเราก็ต้อง combo ไปก่อนนะเพื่อให้เราแบบว่าสลับตัวไปที่เบจิต้าได้นะแต่ว่าตอนนี้เรายังสลับไม่ ต่อยโอ้โหไม่ได้คือแบบว่าเมื่อกี้ผมเก่งๆนิดนึงโหคือแบบ อะไรวะคือแบบว่าเขา diff รอผมนึกว่าเขาจะหลบแล้วนะผมนึกว่าเน็ต lag ไงก็เลยต่อยไปโอ้โหเรียบร้อยเลยโดนเหลี่ยมเลยอะเหลี่ยมโจรนะแบบนี้เขาเรียกว่าเหลี่ยมโจรนะผมกดเมนแล้วผมหลบถ้าผมหลบแล้วได้ perfect นะถือว่าสวยงามมากเลยผมหลบมาแบบนี้ได้ perfect ด้วยสวยงามครับผมไปต่อครับ ได้ perfect แล้วเราต้อง combo ยาวๆนะเขาไม่น่าเปลี่ยน Android 17 ลงมานะครับผมสวย แล้วเราก็เปลี่ยนเบมาไอ้โกคูมาทำแบบนี้ไงสวยครับผมเขาเปลี่ยนโรเซมาไม่เป็นไรปล่อยเอาไว้ สวยครับแล้วเรากดหมัดยาวไปเลยสวย แล้วได้ combo ด้วยแบบนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วเราก็กดการ์ดเขียว Android มาไหม Android มาด้วยสวยงาม <laughs> แบบนี้ก็ combo ยาว คือเขาจะทำอะไรเราคือรู้ทันไงผมรู้ทันหมดแบบนี้ก็เสร็จเรายาวๆ combo ยาวๆอุ้ยเมื่อกี้กดชาร์จไม่ติดอะไรวะเนี่ยทุกคนเกมมันชอบเป็นแบบนี้นะแบบมันทำให้เราชาร์จไม่ติดหรือยังไงอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะแล้วเขาโดดในช็อตนี้ครับเรากดการ์ด ultimate ไปเลยนะครับผม แต่ว่าเขาไม่น่าตายนะในช็อตนี้ เพราะว่าเบสีแดงเรามันไม่ค่อยแรงอะไรขนาดนั้นนะ มันแบบว่าเหมือนตัวรอเซนอะเบตัวนี้ มาครับเราต่อยยาวๆเรา blast ไปแล้วเข้าไป trap ทีเดียวนะทีเดียวสวยแล้วเราก็กด RR ไปแล้วผม มาดิ ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วไอ้โลเซโลเซอร์อะจะมาแบบว่าฟันและทำลายดราก้อนบอลอะยากหน่อย ตัวพี่มันโนหนึ่ง แต่ว่าคนเล่นนะไม่เท่าไหร่คนเล่นนะ นิดนึง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเราฆ่าโลเซไปได้ก่อนเพื่อสร้างความได้เปรียบไปแล้วนะตอนนี้ สวยงามเท่าไหร่เนี่ย2,300,000แรงจ้า แต่ว่าก็ไม่แรงขนาดนั้นนะ ผมโอ้โหเนี่ยผมหลบไม่ได้มันจะ diff ทำไมมันจะ diff ให้ผมทำเอ้าแล้วเขาดอก combo แบบนี้เรากดการ์ดเขียวสวยแล้วเขาไม่เข้ามา trap เราแบบนี้ก็สบายใจเราแล้วทุกคน ต่อยยาวๆสวยงามครับผม Android มาไหมไม่มาด้วย และเหลือ Android เขาจะทำอะไรเราได้ก็ไม่น่าได้แล้วปะเราก็ต่อยยาวไปแล้วผมโอ้โหไม่หลบอีกแล้วเสร็จเราเกมนี้เป็นของเราแล้วครับผมอุ๊ย เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปเลยครับ
最高だぜ、ベジータ。
ในเกมถัดมาครับผมในเกมถัดมาเนี่ยเราน่าจะเจอกับทีมปีสโกฮังในซุนแฟมิลี่แล้วเขาหลบได้ perfect แบบนี้ก็ <laughs> เจอทุกเกมจริงๆนะไอ้หลบแบบ perfect แบบนี้เนี่ยคือแบบจะมารอหลบ perfect มันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าสวยโอ้โหเบาจัดแบบเราหลบมาแบบนี้ได้ combo แล้วครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบจิต้า มาจินลงมาทำ combo ต่อนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำ combo ได้ถึงจนโกคูกลับมาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ trap ไปก่อนแล้วผมหลบโอ้โหไม่ได้ว่ะเขา trap มาไม่เป็นไรนะเราโอเคผมว่าแล้วว่าเขาต้องมีการ์ดเขียวนะต่อยไปเลยครับผม สวยจัดเราเปลี่ยนโกคูลงมาแล้วทำ damage ต่อครับผม ถือว่าแรงนะผมว่า ผมว่าแรงใช้ได้เลยนะสำหรับไอ้เจ้าโกคูเบจิต้าลิงตัวนี้นะแท็กตัวนี้นะถือว่าโอเคนะแต่ว่ามันก็แบบมันอยู่ที่เราต้องเล่นด้วยครับมันต้องแบบว่าเราต้องสลับให้ถูกอะไรประมาณนี้นะ นี่แหละแหลกด้วยดูดิทุกคนแหลกแบบแหลกเลยเวลาผมได้เขาสวยดีแบบนี้ก็เสร็จเราแล้ว combo ยาวๆไปต่อครับผมจนสลับเป็นโกคูได้แล้วตอนนี้เห็นไหมทุกคนมันเบจิต้านี่ดีตรงที่ว่ามันจั่วการ์ดเร็วนะผมชอบมาก ตายเลยหรือเปล่าเนี่ย ปึ้งโอ้ไม่ตายแบบนี้โอ้โหแต่เกือบตายนะเนี่ยผม tackle เข้าไปแล้วกด RR เลยไง โอ้โหแล้วเขายังเปลี่ยนปังมาทันอีกมือไวนักนะมือไวนักนะ แต่ว่าเราขอให้ปังจัง ไอ้นี่ไปก็ดีนะเราโอ้โหยังไม่ได้อีกเขาเดาเราถูกไม่เป็นไร คือตอนแรกผมก็อยากฆ่าปังจังให้ได้ไวๆนะแต่ว่าโอ้โหเจอแบบนี้ไม่ไหวนะ ไม่เป็นไรครับผม รอแบบนี้ไงแล้วเข้าไปใกล้แล้วก็ต้องต่อยไงเอ้า เขาไม่หลบแบบนี้ก็เสร็จเราปังจังตายไปก่อนเราไม่มี เปลี่ยนตัวได้ด้วยสวยงามครับผมเปลี่ยนโกไม่ใช่โกไม่ใช่โก โอ้โหผมจะหลบได้ไหมเนี่ยผมจะหลบได้ไหม ผมรอและหลบอีกทีอีกทีโอเคแล้วเขาไม่ต่อยสักทีคือแบบว่าเขาช้าอะไรขนาดนั้นนะผมต่อยไปโอเคเบจิต้ามานะแล้วเบจิต้าแพ้เราด้วยสีเขาแพ้เราแต่ว่าเขาการ์ดฟ้ามาอย่าทำลายการ์ดฟ้าผมนะ โอ้โหแล้วทำลายการ์ดฟ้าผมจริงด้วยผมว่าแล้วแต่ว่าเราจั่วการ์ดเขียวมาไง ในจังหวะที่ถูกต้องและเหมาะสมผมหลบได้ไหมผมว่าผมจะโอ้โหแล้วเขา ขบอะไรล่ะเขาหลบ perfect โอ้โหจะเป็นเล็บขบแล้วเมื่อกี้เขาหลบ perfect สวยจัดเลยโอ้โหอะไรวะ คือแบบว่าจังหวะมันเป๊ะจัด <laughs> โอ้แล้วเขาไม่กดหมัดมาด้วยแบบนี้เราก็โดนยาวๆดิ ผมว่าจะเปลี่ยนไปที่โกคูนะ โอ้ไม่ได้ด้วย แต่ถ้าเขาอามาเราก็เปลี่ยนไปที่แทงทางแทงอะไรแหละทั้งโอ้โหสวยงามครับผมเพราะว่าเห็นไหมผมว่าแล้วว่าเขาต้องกด RR มา แต่ว่าเราเดาไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะทั้งเรายังมีตายเกิดนะครับผมเพราะว่ามีแท็กเบจิต้าแฟม2คนนะครับผมได้ ability นี้เต็มๆนั่นแล้วเราก็เดาผิดจริงด้วย แต่ไม่เป็นไรครับเรามีก๊อก2ก๊อกสำรองนะยังไหวอยู่ ก็มาดี ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับไปเขาไม่มีคีแบบนี้ <laughs> กดเมนอะไรครับผมไม่โดดหรอกอะไร ผมรู้ว่าคุณไม่มีคีแล้วก็ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรทั้งนั้นผมกดการ์ด ultimate ไปแล้วผม เราน่าจะเอาเขาไม่น่าตายนะครับผมน่าจะแค่ปางตายแต่ก็ เอาไว้ก่อนนะครับผมทำ damage ให้ได้มากๆก่อนแล้วเราก็จะแบบว่าอุ้ยอีกนิดเดียวเองทำไมวะทั้งทำไมวะทำไมเจ้า ไม่จัดการมัน เรา โอเคแล้วเขากดทำไมน่ะเขากดการ์ดเขียวมาแบบว่า เขานึกว่าเราจะเฮ้ยเขาทำอะไรแปลกๆไปครับเดี๋ยวเราการ์ดฟ้าต่อไปเลยไม่ต้องสลับไปที่เบจิต้านะไม่งั้นเราจะแพ้สีของ มิสโกฮังนะ เราถอยไม่ต้องถอยแล้ว ผมว่าแล้วว่าเขาต้อง tackle มาเราเปลี่ยนไปที่เบจิต้าแล้วก็กดเมตรงนี้แล้วก็จบไปด้วยเบจิต้าเลยครับผมสวยงาม แล้วก็ เราดูแอนิเมชันของเบจิต้าโยโรไปเพลินๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้าครับ และเกมต่อมาในทีมเบจิต้าแฟมนะครับผมถือว่าเบจิต้าโกคูไซยะ4เบจิต้าไซยะ4เนี่ยมาเล่นในเบจิต้าแฟมถือว่าโอเคอุ้ยแล้วเราได้ combo ด้วยในช็อตนี้นะครับผมไปครับแล้วเขาไม่มีต้านโคบเอ้ยไม่มีต้านโคบเลยละไม่มีโคบแบบพิเศษใดๆทั้งสิ้นทั้งนั้นเราก็ combo ยาวๆไม่ต้องสนอะไรไม่ต้อง drop อะไรนะครับผม แล้วเราการ์ดจั่วไม่ขึ้นโอ้โหเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับผมเรากดหมัดไปแล้วก็สลับไปที่เบจิต้าสวยงาม เราน่าจะอยู่ที่เบจิต้าค้างได้เลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมถ้าเขาสลับมาเราก็เล่นตามเกมอุ้ยแล้วผมอะไร คือผมเลื่อนไปไม่ได้ทุกคนเห็นไหมแล้วผมชาร์จอยู่กับที่โอ้โหยังดีนะที่ว่าเรา แบบว่ามีการ์ดเขียว drop มาพอดีนะ ไปต่อแล้วสลับไปที่เบจิต้าได้แล้วเอ้ยโกคูได้แล้วสวยงามจัด เขาน่าจะเปลี่ยนไปที่17ได้นะทุกคนไม่เป็นไรเรา tap ไปทีนึงโอ้โหเขาไม่หลบ แต่ผม RR ไปเลยไงโอ้โหแล้วเขาได้สวยงามสวยงามตอนนี้สวยงามครับเกมเป็นของเราแล้ว ขอให้เขาอย่าเดาถูกขอให้เขาเดาเป็นการ์ดฟ้าขอให้เขาเดาเป็นการ์ดฟ้าขอให้เดา ผมภาวนาสวดมนต์เฉยเลยอะไรวะ เขาน่าจะ โอเค เขาเดาเป็นการ์ดฟ้าตามที่เราคาดไว้สวยงามครับผมไปต่อ คือแบบว่าตัวปัญหาโกคูเบจิต้าทีมเขาก็ตุยเย่ไปแล้วเราไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเราฆ่าตัว damage เขาได้แล้วไม่สนใจครับไม่สนใจ เหลือ17เราก็ชนะทางธาตุอยู่ดีเพราะว่าเรามีเบจิต้าของฝั่งโกคูแท็กสวิตไม่ต้องกลัว เขา ผมนึกว่าเขาจะเข้ามาแล้วผมจะเข้าไปแต่ว่า tap กันมาช็อตนี้เราเปลี่ยนเบจิต้ามาแปลงร่างก่อนนะผม แล้วเดี๋ยวผมว่าผม blast ไปดีกว่าครับผม อุ้ยแล้วเขาการฟ้ามา อุ้ยโอเคไม่แรงเท่าไหร่นะ มาดีผมหลบได้แล้วก็กัดเขียวมาดี ไม่ได้กลัวหรอกเอ้าแล้วเขาออกเลยโอ้โหเดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไปเลยครับ และเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเกมสุดท้ายของวันนี้เจอกับทีมฟิวเจอร์อีกแล้วโอ้โหมีคนเล่นฟิวเจอร์แบบว่ารอทีมฟิวเจอร์เลยนะโอ้โหแล้วเขาโดดแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะเรา drop combo ไปหนึ่งทีครับแล้วต่อยสวยงามโรเซลงมาแบบนี้ก็ไม่ต้อง drop แล้วเพราะว่าเขาชนะทางธาตุเราเขาน่าจะไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผมแล้วเราการ์ดฟ้าไปเลยครับเพื่อจั่วการ์ดขึ้นมาอีก2ใบ สวยงามแล้วจั่วขึ้นมาอีก2ใบแบบนี้เรา ผมต่อยแบบนี้โอ้โหแล้วเขากดการ์ด โอ้โหเขากดการ์ดเขียวเป๊ะจัดแบบนี้เราไม่ได้แล้วโอ้โหแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบชนะทางธาตุไว้ด้วยโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนโอ้โหแล้วเขาการ์ดเขียว2ทีเลยแสดงว่าเขามีการ์ดฟ้า1ใบแล้วนะเขาไม่น่ามี2ใบนะเขาน่าจะมีแค่ใบเดียว นี่เขาการ์ดฟ้ามาแล้วสวยงามแต่เราฮิวได้นะทุกคนไม่ต้องกลัวแล้วเราก็ลบสถานะผิดปกติออกทั้งหมดด้วยแต่ว่าไม่ลบสถานะเลือดไหล Heavy Bleed ไม่ใช่ Heavy Bleed อะไรนะ Strong Bleed Strong Bleed Bleed Lead Bleed และเลือดไหลและเราได้ combo มาด้วยครับผมเราต่อยไปเลยสวยงามครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนฟิวเจอร์โกฮาวมาเขา cover เราไม่ได้นะเพราะว่าเขาต้อง cover การ์ด blast นะไม่ใช่การ์ดหมดแบบนี้เราหลบแล้วเราจะได้ perfect หรือเปล่า สวยแล้วเราได้ perfect เราน่าจะฆ่า ฟิวเจอร์โกฮาวสีเหลืองตัวนี้ได้นะครับผมเพราะว่าเราสีแดงนะ เราน่าจะทำ damage ใส่สีเหลืองได้รุนแรงอยู่แล้ว ดูกันโอเคเกือบจะไม่ตายด้วยตอนแรก เราเปลี่ยนโอเค เกือบแล้วผม blast ไปแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเป็นเบจิต้าแล้วหลบสวยงามมาไปต่อ เขาเปลี่ยนโลเซมาก็ไม่ได้กลัวนะถ้าเขาเปลี่ยนโอ้โหแล้วเขาเปลี่ยนได้ไงอ่ะ ไม่ใช่หมายผมรู้ว่าเราไม่มีต้านโคบแต่ว่าหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนมาไม่ได้กลัวเราเลยเหรอ คือแบบสุดจัด มาแบบว่า มาแบบท้าทายอำนาจของเบจิต้าฝั่งของแท็กสวิตเหรอ สีโอ้ย ผมไม่น่าตายนะให้ เบจิต้าสีแดงมาแทงก็โอเค ถือว่าเขาน่าจะรับ damage ได้อยู่นะครับผม และสวยงามครับผมรับ damage ได้สบายเรา blast ไปเลยครับแล้วเข้าไป tap แบบนี้แล้วก็หลบสวยได้ perfect vanish ครับผมไปแล้วเราก็เปลี่ยนเบจิต้า สีฟ้าลงมาแบบนี้ <laughs> แล้วเขาเปลี่ยนมา ผิดอีกแล้วไปต่อครับผม กดมาต่อแล้วก็เราน่าจะการ์ดฟ้าได้นะผมว่า เรากด main แบบนี้นะกันโอเคไม่ได้ผมต้องหลบแล้ว หลบไม่ได้โอ้โหผมไม่น่าปล่อย combo เลยอะแล้วเรา <laughs> เขาทำแบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้โดนเราแล้วแบบนี้โดนเราเปี้ยงเรียบร้อย ตายไปก่อน แล้วก็เอาเรียบร้อยแบบนี้ใบเบจิต้ามาทำ damage ต่อเนื่องแล้วเราก็อาไปเลยครับผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แล้วก็กดการ์ดโอเคเขาออกด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่าครับผม
最高だぜ、ベジータ。
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวโกคูเบจิต้าแท็กสวิตในเบจิต้าแฟมิลี่นะครับผมก็ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับทีมนี้ก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับผมนะก็เล่นได้ถือว่าโอเคแต่ว่าเบจิต้าเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีต้านโคบหรือว่าแบบว่าพวกโคบแบบพิเศษเท่าไหร่นะครับผมก็ไปเลือกใช้ลองเล่นกันดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า